การ เดี๋ยวนายรอตรงนี้นะแล้วก็ห้ามคนนอกเข้ามา
ได้ครับผม คุณมาใครครับเข้าไม่ได้นะครับ
นี่มึงไม่รู้ว่ากูเป็นใครฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้มึงก็แหกตาดูนี่มันบ้านพี่ชายกูมึงเป็นใคร
เป็นคนขับรถคนใหม่ครับ
มึงก็แค่คนขับรถมึงมาเสือกอะไรด้วย
งั้นผมต้องไปรายงานบอสก่อนนะครับ
กูบอกว่ากูเป็นน้องนี่มันบ้านพี่กูมึงจะรายงานทำไมวะ
คือผมต้องทำตามหน้าที่ครับผม
โอ้ยน่ารำคาญ
กระจอกเอ้ย
พี่ดี
การ นี่น้องชายกับน้องสะใภ้ผมเอง ผมต้องขอโทษแทนพวกเขาด้วยเดี๋ยวนายไปเตรียมรถรอนะ
ครับผม
ฝ่า นายควรรู้จักให้เกียรติคนอื่นบ้าง ถ้ายังชอบทำตัวนิสัยแบบนี้เหยียบหัวคนอื่นไปวันๆอ่ะสักวันหนึ่งจะไม่มีคนเคารพนาย ถิง เตือนกันบ้าง
โอ้ยพูดมากน่ารำคาญเลิกพูดเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้ละผมเบื่อที่จะฟัง
แล้วนี่มีเรื่องอะไรกัน ร้อยวันพันปีไม่เคยมาหาพี่ที่บ้าน วันนี้ถึงมาได้
พี่ตี ที่พวกผมมาวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องแบ่งมรดกกันนี่แหละ
แบ่งมรดก นี่เธอสองคนเพิ่งแต่งงานไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมาคุยเรื่องนี้
ใช่พวกผมอ่ะเพิ่งแต่งงานไปแต่ยังไงซะไม่ช้าไม่เร็วมรดกก็ต้องแบ่งกันอยู่ดีแบ่งกันตอนนี้เลยไม่ต้องเสียเวลา
พวกเราแต่งงานกันแล้วอ่ะก็อยากแยกออกมาใช้ชีวิตส่วนตัวกันบ้าง แต่จะให้ออกมาตัวเปล่าก็คงไม่ใช่
ได้ ฝ่า งั้นนายพูดมาสิว่าเราจะแบ่งกันยังไงดี
ที่ดินและบ้านของพ่อแม่ยกให้ผมยังไงซะ พี่อ่ะก็ไม่ค่อยกลับบ้านอยู่แล้ว แถมยังมีบริษัทใหญ่โต จะไปซื้อบ้านใหม่กี่หลังอ่ะก็สบายสบายอยู่แล้ว
ได้เดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้
พี่ตีนี่ดีกับคุณจังเลยนะฉันไม่คิดเลยว่าจะได้ง่ายขนาดนี้
แน่นอนอยู่แล้ว แล้วพ่อแม่ล่ะเราจะแบ่งกันยังไง
อะไรนะ เมื่อกี้แกพูดว่าจะแบ่งพ่อแม่กันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถ้าพ่อกับแม่มาอยู่กับผม พวกเราสองคนอ่ะคงจะเลี้ยงดูแลไม่ไหวเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาแบ่งพ่อแม่กัน แม่น่ะมาอยู่กับพวกเราอย่างน้อยๆก็ยังซักผ้าทำกับข้าวแล้วก็เลี้ยงลูกให้เราได้ ส่วนพ่อน่ะป่วยหนักเดินก็ไม่ค่อยสะดวกไปอยู่กับพี่นั่นแหละดีแล้วใช่ไหมที่รัก
นั่นน่ะสิ
พี่ว่าแบบนี้ไม่เหมาะสมนะ
ไม่เหมาะสมยังไงหรอ พี่กลัวพวกเราสองคนอะจะเลี้ยงแม่ไม่ดีอย่างนั้นหรอ ถ้างั้นอะก่อนแม่จะมาบ้านอะพี่ก็ให้แม่ไปชั่งน้ำหนักก่อนสิ และอีก2-3 เดือนอะค่อยมาวัดกันดูว่าแม่ผอมลงหรือเปล่า แบบเนี้ยก็รู้แล้วไม่ใช่หรอว่าเราดูแลดีหรือไม่ดี ใช่ไหมที่รัก
ใช่ ถูกต้องที่สุด
พอได้แล้ว หยุดความคิดโง่ๆของพวกเธอสองคนเดี๋ยวนี้ ฝ่า นายอยากได้มรดกอยากได้บ้านที่ดินพี่ก็ยกให้ แต่พ่อแม่เราอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต นายบอกจะแยก ก็แยกกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอฮะ
พูดสิ
พี่ตี พ่อเราอ่ะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเดินก็ไม่ค่อยสะดวกถ้ามาอยู่กับพวกเราอ่ะ คงดูแลไม่ไหวหรอก
นั่นน่ะสิ พวกเราอ่ะ ก็เพิ่งแต่งงาน ยังอยากไปเที่ยวเล่นอยู่เลย ไม่มีเวลามาดูแลหรอก
ใช่ใช่ใช่ พวกเราอ่ะไม่ได้สบายเหมือนพี่นะมีบริษัทตั้งหลายที่งานการก็ไม่ต้องทำแถมยังมีเงินใช้สบายสบาย
อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างดีกว่า ก่อนที่พวกแกสองคนจะพูดอะไรอ่ะ เคยคิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่บ้างไหม ไม่เคยคิดสินะ ได้ พวกแกอยากได้เงินใช่ไหม บนโต๊ะเนี้ยมีเงินอยู่1 ล้าน รีบเอาเงินอ่ะแล้วก็ไสหัวออกไป ที่พี่ตบแกเพราะพี่อยากจะดึงสติแกกลับมาบ้างเงินพี่ให้แกได้แต่พ่อแม่ คงไปอยู่กับแกไม่ได้ พ่อแม่เลี้ยงดูพี่จนโต พี่ก็จะดูแลพ่อแม่จนแก่เฒ่า
พี่ตี
พ่อแม่เราอ่ะมีลูกอกตัญญูแบบแกได้ยังไง สัตว์เดรัจฉานอ่ะมันยังรู้จักคุณคน แกนี่มัน ได้เมียแล้วลืมพ่อลืมแม่ คิดว่าชีวิตจะเจริญไหม สักวันหนึ่งอ่ะพวกแกสองคนก็จะมีลูก จะเป็นพ่อคนแม่คน แค่คำว่ากตัญญูอ่ะยังไม่รู้ พี่จะบอกอะไรให้นะ เวรกรรมอ่ะมีจริงระวังไว้เถอะ ลูกพวกแกสองคนอ่ะจะมาทำแบบนี้กับพ่อแกบ้าง รีบเอาเงินเนี้ย แล้วก็ไสหัวออกจากบ้านพี่ไป แล้วอยากกลับมาให้พี่เห็นหน้าอีกไป
พี่ตีผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
ฝ่า คุณทำอะไรของคุณ ลุกขึ้นมาเอาเงินเดี๋ยวนี้ พ่อแม่เราก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้วอะแถมยังได้เงินใช้สบายๆแค่นี้ชีวิตเราก็สุขสบายแล้ว
นี่คุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะนั่นมันพ่อแม่ผม
แล้วไง ก็แค่พ่อแม่คุณอะมันจะอะไรนักหนาฉันไม่เอาด้วยหรอกชีวิตลำบากฉันอยากมีชีวิตที่สุขสบาย
ทิ้ง เดี๋ยวก่อนผมคิดได้แล้ว
คิดได้ก็ดีแล้วยืนมืออยู่ทำไมตามมาสิ
ผมว่าเราเลิกกันเถอะพรุ่งนี้ไปเซ็นใบหย่ากัน
คุณว่าอะไรนะ
ผมกับคุณอ่ะ คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ขนาดตอนนี้คุณยังทำกับพ่อแม่ผมขนาดนี้แล้วในอนาคตล่ะคุณจะทำกับผมขนาดไหน คุณอ่ะไม่ได้รักใครทั้งนั้นคุณรักแค่เงินเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่ได้รักผมจริงด้วย
ได้ เลิกก็เลิกโง่
ไปนั่ง อย่าเศร้าไปเลยน้องชาย เห็นท่าแท้เขาตอนเนี้ย ดีกว่าเห็นตอนที่แกไม่เหลืออะไรนะ ตอนเนี้ยแกยังมีพี่ ยังมีครอบครัว พี่จะบอกอะไรให้แกนะ ไม่มีใครรักเราไปมากกว่าคนในครอบครัวเราหรอก
พี่ตี ผมขอโทษนะครับส่วนเงินนั้นน่ะผมจะรีบไปตามมาคืนให้
ไม่เป็นไรหรอกถือซะว่าเราทำบุญสะเดาะเคราะห์ไล่สิ่งไม่ดีออกจากชีวิต พี่แค่เสียเงินไปแต่พี่อ่ะได้น้องชายดีๆกลับมาทั้งคนนะ ไปเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ